สวัสดีครับคุณรู้ไหมเมื่อกี้คุณขี่ตามผมนานเลยใช่ไหมฮะถูกไหมฮะ
นิดเดียวครับพี่
จริงๆก็หลายโลอยู่ถูกไหมฮะก็คือขี่จนผมรู้
ไม่ ไม่ใช่
ว่าคุณขี่ตาม
ไม่ใช่พี่ ผม
ก็เนี่ยฮะแล้วสุดท้ายก็จอดคุณรู้ไหมฮะว่าเมื่อกี้ผมเสียสมาธิแล้วคุณเห็นไหมฮะว่ามียางรถเมื่อกี้ผมสะดุดยางรถเห็นไหมฮะ
ครับครับพี่
ผมเสียสมาธิจากที่คุณขี่ตามต่อให้คุณบอกว่าขี่ไม่นานแต่เมื่อกี้หลายโลอยู่
ไม่ใช่พี่
แล้วคุณก็ลงกระจก คือ
ไม่ใช่พี่ นิดนึงพี่
อ่าฮะ
ผมขับตอนแรกพี่อยู่พี่ออกพี่อยู่ซ้ายสุดนะครับพี่
อ่าฮะ
พี่ฝาพี่ตีขวา
ฟังผมนะฮะไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คุณขี่ตามแล้วก็คุณพยายามอยากจะถ่ายคลิปเพราะว่าผมเห็นคุณประกบข้างแต่ว่ามันมืดแล้วก็ผมก็ทำความเร็วผมก็บิดอยู่
เข้าใจครับพี่
ถูกไหมฮะ
ผม
ทีนี้เนี่ยประเด็นโอเคคือผมรู้ว่าเอ้ยคุณก็อยากอธิบายมุมคุณแต่คุณฟังผมว่ามุมผมคือคุณขี่ตามรถคุณสว่างแล้วผมรู้ว่าคุณขี่ตามแต่ผมไม่สามารถทักคุณได้ผมเหลือบเห็นคุณลงกระจก
เข้าใจครับ เข้าใจครับ
คุณพยายามจะประกบผมแล้วคุณอยากจะทักทายผมรู้ FC ดีใจ
ครับพี่
แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณ